ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ญาติแตงโมตอบเอง นางภนิดาเป็นแม่แท้ๆจริงไหม หลังอัจฉริยะสงสัยปมแม่ลูก ญาติแตงโมตอบเอง นางภนิดาเป็นแม่แท้ๆของแตงโมนิดาจริงไหม หลังถูกอัจฉริยะสงสัยปมแม่ลูก พร้อมเคลียร์เล่นการพนัน จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้สงสัยว่านางภนิดาศิรยุทธโยธินเป็นแม่ของแตงโมจริงไหม ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อมาพิสูจน์ความจริง เนื่องจากเอกสารต่างๆของแตงโมไม่ปรากฏเลขบัตรประชาชน 13 หลักของคุณแม่ ทั้งใบแจ้งเกิดที่ระบุชื่อและเลขบัตรประชาชนของพ่อโส แต่ของแม่ภนิดามีแค่ชื่อ รวมถึงเอกสารอื่นๆ ของแตงโมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน และอยากให้ขอตรวจ DNA แม่ภนิดาอีกด้วย ล่าสุดทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ซึ่งเป็นอดีตทนายความของแม่แตงโม และปัจจุบันอยู่ในสถานะเพื่อน ได้ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวผ่านทางรายการ เรื่องเด่นเย็นนี้ โดยระบุว่าแม่ภนิดายืนยันว่าตัวเองเป็นแม่แท้จริงของแตงโม ส่วนเรื่องที่ไม่มีเลข 13 หลัก เป็นกระบวนการของกระทรวงมหาดไทยในช่วงนั้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นข้อมูลเก่า และคุณแม่เคยให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว ว่าทำไมถึงไม่มีเลข 13 หลัก ปรากฏในเอกสารของแตงโมนิดา ทั้งนี้การกระทำของนายอัจฉริยะ ถือว่าเป็นการทำให้แม่เสียหาย ตอนนี้แม่ปรึกษาทนายชนบทแล้ว เพื่อรวบรวมหลักฐานจะดำเนินคดีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ส่วนเรื่องการตรวจ DNA ก็ไม่จำเป็น เพราะนายอัจฉริยะไม่ใช่พนักงาน ไม่มีอำนาจไปบังคับให้แม่ตรวจ DNA นอกจากนี้ทางรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ยังระบุอีกว่าได้ติดต่อไปคุยกับญาติสนิทในครอบครัวของแตงโม ยืนยันว่านางภนิดาเป็นแม่ของแตงโมจริง เห็นตั้งแต่แตงโมคลอดออกมา และมีรูปถ่ายของนางภนิดากับแตงโมตอนเด็กๆ กระแสสังคมเขาจะว่ายังไงก็ว่าไป แต่ความจริงเขาเป็นแม่ลูกกัน นอกจากนี้ญาติแตงโมยังยืนยันว่านางภนิดาไม่ได้เล่นการพนันและเล่นไม่เป็น ไม่รู้ว่าเอาข้อมูลนี้มาจากไหน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ